ที่สามสิบเจ็ด นะ นี่อยู่ๆเขาก็ไม่อยากเป็นคนดีแล้วงั้นเหรอ เขากำลังจะมีความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตกับเรา งั้นเหรอ จะใจเย็นไว้ จี้เชียเขาไม่ใช่คนที่พอเห็นใครหน้าตาดีก็อยากมีสัมพันธ์ด้วย คุณหนูใหญ่ ความกล้าหาญนั้นมันมีราคาที่ต้องจ่าย เออ นี่เขากำลังโกรธที่เราเข้าห้องอาบน้ำผู้ชายเหรอ อย่า อย่า คุณหนูใหญ่ นี่แค่กำลังเริ่มเท่านั้น รู้สึกเสียใจแล้วหรือ ทำไมจะต้องเสียใจด้วย ถ้าไม่ใช่ใครอื่นนะ จี้เชียว เพราะว่ามีท่านอยู่ ข้าถึงได้กล้าเข้าไปในบ่อน้ำพุร้อน และเพราะเป็นท่าน ข้าถึงได้พาท่านเข้าห้องมาทายาไง ฮะ เพราะเป็นข้า ท่าน ท่านเป็นอะไรไปอีก จงหลัว เจ้านี่มัน ปากมันลิ้นลื่นท่านพูดนัก หา เปล่าสักหน่อย นี่เป็นคำชมจากใจจริงนะ อีกอย่าง ข้ารู้นะ จี้เชียว ที่ท่านทำตัวผิดปกติไปเมื่อครู่ ก็เพราะเป็นห่วงข้าใช่ไหมล่ะ วันนี้ข้าก้าวร้าวเกินไปหน่อยจริงๆ คิดว่าทุกอย่างที่ข้าทำจะเป็นไปตามที่ข้าคาดการเอาไว้ แต่กลับลืมไปว่าอาจเกิดเหตุไม่คาดคิดได้ เพราะงั้นขอบคุณนะ จี้เชียว ขอบคุณที่ท่านเป็นห่วงข้า อืม คุณชาย ถ้ามีเวลาว่างก็มาเล่นด้วยกันอีกนะจ๊ะเจ้าคะ แน่นอน แน่นอน ฮ่า เดิมทีคิดจะแอบกลับแต่เช้า ไม่คิดเลยว่าจะถูกหวังฟังรุ่ยจับได้ เฮ้อ แม่นางหวังอาจจะแค่อยากจะเป็นเพื่อนกับเจ้าก็ได้ เฮ้ย ไม่ดีกว่า ทุกครั้งที่ข้าปลอมตัวเป็นผู้ชายไม่เคยมีเรื่องดีเลย ต่อไปถ้าข้ายังปลอมตัวเป็นผู้ชายอีก เรียกข้าว่าหมาน้อยได้เลย อีกนานแค่ไหนกว่าเราจะถึง ไฮฮัส อ้า ได้กลิ่นแล้วเป็นกลิ่นอายของคุณชายวัย ซารุ่น เฮ้ย นี่แกจะไปไหน จงรัว เจ้าทำอะไร รู้หรือไม่ว่าทำแบบนี้มันอันตรายมาก เออ เออ ข้าทำของตกนะ ข้าขอไปเก็บก่อนนะ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยว เฮ้ย เจ้าหมายเลขหนึ่งเก้าเก้าเก้าออกมานะ เวลาของฉันไม่มีมาก ต้องไปแล้ว ใครนะ เออ ก็ เออ เงียบไว้ เราเข้าไปดูกัน อืมอืม